สวัสดีครับสวัสดีครับผู้เข้าชม
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับรายการของเรานะครับ
ค่ะ
รายการเมนูผักต้านโรคเหมือนเดิมครับเราพบกันทุกวันศุกร์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็คือวันศุกร์ที่
ค่ะ 12 ใช่ค่ะ
12 พฤศจิกายนนะครับพศ
ค่ะ
2564 ใกล้ปลายปีอากาศเริ่มเย็น
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับ ซึ่ง
เข้าสู่หน้าหนาว
โครงการนี้นะครับได้รับสนับสนุนนะครับ
ค่ะ
ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา แล้วก็
ค่ะ
โครงการกินผักผลไม้ดี 400 กรัม
ใช่แล้วค่ะ
นะครับผมสนับสนุนภายใต้สสส
ค่ะ
นะครับ ซึ่งวันนี้มีเมนูที่น่าสนใจพบกับ
ค่ะ
ในช่วงอากาศเย็นๆ
ใช่ค่ะ
นะครับ มีเมนูอะไรบ้างครับวันนี้ครับครูเอิญครับ
วันนี้นะคะก็จะพบกับเมนูก็คือมีทั้งหมด2เมนูค่ะ ก็เป็นข้าวผัดขมิ้นค่ะ แล้วก็เป็นน้ำพริกขี้กาค่ะ แต่เราลืมแนะนำตัวไปหรือเปล่าคะ
โอ้
<laughs> เดี๋ยวเผื่อท่านผู้ชมมาใหม่แล้วยังไม่รู้จักค่ะ
นะครับ ใช่ครับผมนะครับครูก๊อฟ
ค่ะ
นะครับ
ครูเอิญค่ะ
ครับผมนะครับก็ซึ่งสามารถรับชมพวกเราได้นะครับ
ค่ะ
ทุกวันศุกร์นะครับ ก็จะเป็นสัปดาห์เว้นสัปดาห์
ใช่ใช่แล้วค่ะ
นะครับผมก็เมนูวันนี้เดี๋ยวเราจะดูกันว่ามีผักที่เป็นผักพระเอกอะไรบ้างนะครับมีความน่าสนใจอย่างไรทำไมถึง
ใช่แล้วค่ะค่ะ ค่ะ
เหมาะกับช่วงอากาศกำลังเย็นๆอย่างไรนะครับ
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครนะครับยังไม่ได้รับชมสัปดาห์นะครับที่
ค่ะ
29 วันศุกร์ที่ 29 ตุลาครับแล้วมีเมนูที่น่าสนใจอย่างไรบ้างครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับเมนูที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นเมนูนะคะ คือสปาเกตตี้ขี้เมาค่ะครูก๊อฟแล้วก็จะเป็นแกงเลียงผักหวานค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่มาดูไลฟ์สดไม่ทันก็สามารถรับชมย้อนหลังค่ะได้ที่YouTube นะคะ ก็คือ search คำว่า CDTI Channel ค่ะ หรือว่าจะเข้าไปติดตามนะคะในเพจ Facebook ก็ได้ค่ะ ของเราจะมี ถ่ายทอดไปทั้งหมด 2 เพจ Facebook นะคะ คือเพจของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาค่ะ แล้วก็จะเป็นเพจของ โครงการกินผักผลไม้ดี 400 กรัมค่ะครูก๊อฟ
ครับผมก็สามารถรับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชมนะครับสาระความรู้นะครับเคล็ดลับต่างๆรวมทั้งข้อมูลต่างๆได้นะครับตามช่องทางที่ได้แจ้งไว้
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ก่อนอื่นก่อนเริ่มนะครับมีคำถามจากท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ อื มค่ะ
โหน่าสนใจมากนะครับน่าสนใจ
ค่ะเป็นความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ
ครับผม ท่านผู้ชมมีคำถามเดี๋ยวเราอาจจะยกบางคำถามนะครับที่อาจจะเป็นที่เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้เผื่อท่านผู้ชมท่านอื่นนะครับกำลังรับชมอยู่ก็จะได้ทราบไปพร้อมกันว่าเกร็ด
ค่ะ
เคล็ดลับ
เทคนิค เล็กๆน้อยๆค่ะ
นะครับน้อยๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับคำถามแรกนะครับของคน
ค่ะ
ของท่านผู้ชมชื่ออะไรครับผม
ค่ะ คุณเกณฑ์ค่ะก็ฝากคำถามเข้ามาค่ะว่าพริกไทยอ่อนอันนี้จะเป็นของเมนูวันที่ 29 ค่ะสปาเกตตี้ขี้เมาค่ะก็ฝากคำถามค่ะครูกอฟก็คือฝากคำถามไว้ว่าพริกไทยอ่อนเนี่ยค่ะสำหรับคนที่
ครับ สปาเกตตี้ ครับ
เหมือนเป็นกรดไหลย้อนนี่ค่ะสามารถทานได้ไหมคะหรือว่ามีผลอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ พริกไทยอ่อนก็ตัวเขามีฤทธิ์ร้อนนะครับผมก็คือแล้วก็มีความเผ็ดร้อนซึ่งมันอาจจะเกิดการระคายเคืองนะครับตัวเราเรียกว่าระบบท่อทางเดินอาหารของร่างกายซึ่งถามว่าทานได้ไหมก็คือทานได้แต่แนะนำนะครับให้ทานคู่กับอย่างอื่น
อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืมก็คือไม่ทานเดี่ยวๆใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
เพื่อไปลดฤทธิ์ใช่เพื่อไปลดฤทธิ์เขานะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตัวพริกไทยอ่อนเขามีสรรพคุณนะครับมีสรรพคุณช่วยกระตุ้นระบบการเผาผลาญพลังงานในร่างกายนะครับหรือว่าจะช่วยเกี่ยวกับข้องกับการรักษาความ
อืม ค่ะ
อุณหภูมิในร่างกายเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมันจะมีความเผ็ดร้อนอยู่แล้ว
อื มค่ะ อืมค่ะ
นะครับผมอันนี้ก็ เป็นประโยชน์นะครับของตัวพริกไทยอ่อนนะครับผมแนะนำให้ถ้ามีภาวะกรดไหลย้อนก็แนะนำให้ทานคู่กับอาหารนะครับไม่แนะนำให้ทานเดี่ยวๆนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็คือเหมือนทานควบคู่กันไปใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ใช่ครับผมครับผม
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับคำถามจากทางบ้านนะครับผมนะครับ
คำถามแรกค่ะ แต่ยังไม่หมดค่ะมีอีกหนึ่งคำถามค่ะใช่ค่ะขออันนี้ก็เป็นของคุณธงชัยค่ะอันนี้น่าจะเหมาะกับผู้ที่ประกอบอาหารทุกท่านค่ะอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เลยก็คือเขาถามว่าเฮ้ยขอเทคนิคในการล้างผักนะคะคือลดสารตกค้างค่ะคุณกอฟว่าเฮ้ยมีเทคนิคอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหมีอีกโอ้โหครับผม ครับ ใช่ครับ ครับ ครับโดยส่วนใหญ่ผักที่เราซื้อเนี่ย
ค่ะ
ผักที่เราซื้อจากตลาดอาจจะมีการปลูกนะครับอาจจะมีการใช้กลุ่มพวก
อืม ค่ะ
กลุ่มยาฆ่าแมลงนะครับหรือยากำจัดพวกศัตรูพืชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถามว่าเรามีวิธีการล้างเนี่ยที่ทางกรมอนามัยแนะนำนะครับที่ทางกรมอนามัยแนะนำมีอยู่2วิธีหลักๆนะครับวิธีแรกเนี่ยก็คือการใช้ตัวนี่เลยนะครับนี่คืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะคุณกอฟค่ะ
เบกกิ้งโซดานะครับซึ่งสามารถใช้ตัวเบกกิ้งโซดาหรือตัวโซเดียมไบคาร์บอเนตก็ได้นะครับซึ่งวิธีการนะครับวิธีการเนี่ยเราเตรียมน้ำประมาณครึ่งนะครับกะละมังที่เราเห็นนะครับเราใช้หน่วยครัวเรือนธรรมดาเลยก็คืออันนี้คือช้
ค่ะ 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 ช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะค่ะ
อนโต๊ะถูกต้องครับเราก็ตักตัวเบกกิ้งโซดานะครับใช่ง่ายๆเลยนะครับประมาณ1นะครับ1ช้อนโต๊ะ
อืมง่ายๆเลยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
นะครับ1ช้อนโต๊ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่ละลายลงไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับละลายลงไปให้ตัวเบกกิ้งโซดาเนี่ยละลายนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเมื่อละลายเรียบร้อยแล้วผัก
ค่ะ
ที่เราต้องการนะครับถ้าเราอยู่บ้านอาจจะมีผักหลายชนิดก็สามารถแช่ได้ทีเดียวก็คือแต่หัวใจสำคัญต้องตัดส่วนที่ไม่ใช้ออกมีรากก็ตัดรากออกนะครับแล้วก็แยกกาบเขาออกมา
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
จากนั้นให้ล้างน้ำสะอาด1น้ำ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำการแช่
อื
นะครับแช่
มค่ะ
โดยใช้ระยะเวลาแช่ประมาณ15นาที
15 นาที
ขณะแช่นะครับรบกวนเอามือช่วยถูเขาหน่อย นะครับเพื่อบางทีสารเคมีที่ติดที่ใบที่กาบ
อืมค่ะ ค่ะ
จะได้ช่วย
หลุดออกมาใช่ไหมคะ
ลดปริมาณลงนะครับ
ค่ะ
แช่15นาทีเสร็จแล้วก็ล้างน้ำสะอาด1ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้วิธีการนี้เนี่ยจะช่วยลดลงได้ถึง
โอ้ค่ะ
80% ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผมแต่ถ้าบอกโอ้เบกกิ้งโซดาไม่มีใช้อะไรได้ก็ผมก็จะแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือ
น่าสนใจนะคะค่ะ ค่ะ น้ำส้มสายชูใช่ไหมคะ
ใช่จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแต่เป็นน้ำส้มสายชูแบบนี้เราเรียกแบบกลั่น
อะไรก็ได้ แบบกลั่นค่ะ
แบบกลั่นนะครับผมซึ่งน้ำส้มสายชูเนี่ยนะครับเขา1ช้อน นะครับ1ช้อน1ช้อนโต๊ะเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ1ช้อนโต๊ะเหมือนกันแต่ปริมาณน้ำจะลดลง
อืมปริมาณเราค่ะ
นะครับจะใช้น้ำ ไซส์ประมาณแค่นี้ นะครับไม่ได้เยอะมากนะครับหลักการเดียวกันทุกอย่างเลยนะครับตัดในส่วนที่เราไม่ได้ใช้ออกแยกกาบนะครับแล้วนำมาแช่นะครับใช้ระยะเวลาเท่ากัน15นาที
อืม ค่ะ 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 อืม
น้ำส้มสายชูจะช่วยลดลงได้ประมาณ 50% แต่ข้อดีของน้ำส้มสายชูคือในกรณีถ้าเราปลูกซื้อผักที่ปลูกโดยปุ๋ยคอก
โหเยอะนะคะค่ะ ค่ะ
ย่อมมีอะไรครับ ไข่พยาธิอาจจะมีดังนั้นเนี่ยตัวน้ำส้มสายชูจะมีฤทธิ์เป็นกรด
อืม ค่ะ
จะทำให้ไข่พยาธิฝ่อได้
อ๋อค่ะ
นะครับก็อันนี้คือข้อดีของเขานะครับผมดังนั้นจะเลือกวิธีใดวิธีการหนึ่งนะครับก็ได้นะครับแต่หลักการเดียวกันคือแช่พวกสารละลายพวกนี้เสร็จให้ล้างน้ำสะอาดหนึ่งครั้งก่อนนำไปใช้งานแต่ถามว่าวิธีเดิมที่เราใช้
ค่ะ ก็ได้ ต้องล้างน้ำเปล่าอีกที ค่ะ ค่ะ
การล้างน้ำไหลผ่านการแช่น้ำนะครับถ้าน้ำล้างน้ำไหลผ่านปริมาณน้อยโอเคแต่ถ้าปริมาณเยอะเป็นไงครับ
เปลืองน้ำ
เปลืองน้ำนะครับเปลืองน้ำทำได้ไหมทำได้ครับแต่ก็เปลืองน้ำเราก็เลยมีวิธีพวกนี้นะครับเข้ามาช่วยแต่ไม่แนะนำให้เอา2ตัวนี้เป็นไงครับ
<laughs> ทำได้ค่ะ ค่ะ ผสมกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องเพราะเขาจะไปหักล้างฤทธิ์กันเองนะครับผมนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากแช่ก็ให้เลือกแช่ใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกร็ดเคล็ดลับดีๆนะครับที่ทางบ้านนะครับท่านผู้ชมจากทางบ้านถามเรามานะครับถ้าใครสงสัยไม่ว่าจะไปเป็นประเด็นเรื่องคุณค่าทางโภชนาการไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยทางอาหาร
ค่ะ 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 ค่ะท่านผู้ชมค่ะถามมา ค่ะ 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 ค่ะ
หรือ จะสมัครเรียน
ใช่ค่ะ
ก็สามารถสอบถามเราได้นะครับสามารถสอบถามเราได้
ใช่ค่ะ ตอบทุกคำถามค่ะ
ครับผมนะครับก็นะครับในเมนูของเรา
ค่ะ
ล้วนมีประโยชน์ทั้งหมด
ใช่แล้วค่ะ
เช่นวันนี้นะครับอย่างที่ได้โปรยหัวไว้ว่าตัวเมนูของเราก็จะมี2เมนูหลักๆมีตัวข้าว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ข้าวผัดขมิ้นค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะอีกหนึ่งเมนูก็เป็นน้ำพริกขี้กาค่ะก็เป็นเมนูที่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์มากมายเลยค่ะค่ะ
ใช่ครับ ครับผม ใช่นะครับซึ่งเราเริ่มกันเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะค่ะ
นะครับตัวเมนูแรกวันนี้เราจะทำ
เป็นข้าวผัดขมิ้นค่ะ
ใช่ครับเป็นข้าวผัดขมิ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งข้าวผัดขมิ้นถามว่าองค์ประกอบหลักมันชื่ออยู่แล้วข้าวผัดขมิ้นแสดงว่าพระเอกของเราวันนี้ก็คือ
ใช่ใช่ค่ะ ขมิ้นค่ะเราใช้เป็นขมิ้นสด
ขมิ้นนะ นะครับยกให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะครับเผื่อท่านผู้ชม
นี่ค่ะ
อันนี้เราเรียกว่าขมิ้นสดนะครับขมิ้นสดก็จะเป็นเง่าเป็นแง่งเราเรียกเป็นแง่งนะครับซึ่งก็จะมีสีส้มเข้มนะครับตัวขมิ้นจะมีสารอยู่หนึ่งชนิดเราเรียกว่าเคอร์คิวมินอยด์
ใช่ค่ะ เป็นแง่งใช่ค่ะ อืม
ตัวเขาเป็นไงครับมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ นะครับมีฤทธิ์ต้านการอักเสบนี่คือสำคัญ นะครับซึ่งตัวฤทธิ์ของตัวขมิ้นนะครับตัวฤทธิ์ของขมิ้นนอกจากต้านการอักเสบและยังลดพวกสารอนุมูลอิสระในร่างกายลงได้เพราะแล้วตัวเขาจะมีน้ำมันหอมระเหย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับก็จะมีฤทธิ์ในการพวกฆ่าเชื้อแบคทีเรียไวรัส
ค่ะ
นะครับได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผักพระเอกตัวขมิ้นของเราเดี๋ยวเราลองมาชั่งกันดูว่า
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวจะชั่งให้ดู
ตัวขมิ้นที่เป็นผักพระเอกของเราเนี่ยมีน้ำหนักอยู่เท่าไหร่
ได้ค่ะ
นะครับผม นะครับเดี๋ยวครูเอิญชั่งให้ท่านผู้ชมทุกคนเห็นนะครับว่าตัวขมิ้นของเราเนี่ยโอ้โหมีน้ำหนักอยู่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นผักพระเอกของวันนี้เลยนะครับทุกเมนูของเราเราจะชูสรรพคุณของผักพระเอกนะครับเพราะว่าผักพระเอกนะครับของเราเนี่ย
ผักพระเอกเลยค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับมีประโยชน์นะครับนะซึ่งเป็นลักษณะอย่างนึงคือเราเรียกว่าอาหารเป็นยานะครับการทานอาหารไปด้วยก็จะช่วยบำรุงร่างกายนะครับมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับครูเอิญครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้น้ำหนักของขมิ้นอยู่ที่ 65กรัมค่ะ
โอ้โห 65 กรัมนะครับ 65กรัมแต่65กรัมก็ยังไม่ครบ
ใช่แล้วค่ะค่ะ 100กรัมใช่ค่ะ
100กรัมนะครับเราก็จะมีการเติมนะครับเติมด้วย
ใช่ กระเทียมค่ะ
กระเทียมนะครับกระเทียมลงไปนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็น
หอมแดง
หอมแดงนะครับหอมแดงนะครับรวมทั้งหมดเป็น
ค่ะ 103กรัมค่ะประมาณ 100 กรัมพอดีค่ะ
โอ้โหนะครับ 100กรัมพอดีนะครับดังนั้นนะครับอย่างที่ผมนะครับแนะนำท่านผู้ชมว่าการทานผักผลไม้นะครับวันละ400กรัมแต่มือละประมาณ
ใช่ค่ะ ค่ะ หนึ่งเฉลี่ยกันใช่ไหมคะ
100 กรัม นะครับใช่โดยเฉลี่ยประมาณ100กรัมนะครับหลังจากเราได้ตัวพระเอกของเราแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีขมิ้นนะครับมีกระเทียมมี
หอมแดงค่ะ
หอมแดงซึ่งเป็นกลุ่มน้ำมันหอมระเหย
ค่ะ
นะครับนอกจากการทาน ความอร่อยแล้วเรายังได้รสชาติได้กลิ่นรส
ค่ะได้กิน
การคำว่ารสชาติคือกลิ่นเข้าไปกินรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยมีกลิ่นขึ้นไปที่จมูก
ค่ะ
ด้วยนะครับเป็นลักษณะสำคัญของตัวรสชาติอาหารไทยนะครับหลังจากนั้นเราเอามาทำอะไรต่อครับผม
ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้ตัวขมิ้นนะคะกระเทียมค่ะแล้วก็เป็นตัวหอมแดงนะคะแล้วก็นำมาตำค่ะครูก๊อฟเรามาตำให้ละเอียดค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวให้
ตำให้ละเอียดนะเป็นลักษณะแบบนี้
ท่านผู้ชมดูใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะตกใจว่าเราเอาขมิ้นไปผัดเลยหรือเปล่าไม่นะครับเราเอามาทำการตำนะครับตำให้
ค่ะ เอาสามอย่างตำรวมด้วยกันค่ะ
ใช่ครับตำให้ละเอียดนะครับเพื่อตำหยาบถูกไหมครับตำหยาบก็จะมีตัวกากใย
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากพวกสรรพคุณนะครับที่เราเรียกว่าเป็นฟังก์ชันนะครับในขมิ้นแล้วในขมิ้นตัวเขาเองก็จะมีใยอาหารอยู่แล้วด้วยนะครับก็จะเป็นใยอาหารที่เป็นกลุ่มใยอาหารละลายน้ำ
ค่ะ
นะครับก็ช่วยในระบบขับถ่ายของร่างกายช่วยดูดซึมพวกน้ำตาลหรือว่าไขมันที่ไปพร้อมกับอาหารนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคุณประโยชน์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของผักผลไม้ที่เรารับประทานนะครับต่อจากนั้น
ค่ะก็วันนี้องค์ประกอบของเรานะคะนอกจากตัวขมิ้นหอมแดงแล้วก็เป็นตัวกระเทียมนะคะแล้วก็จะมีโปรตีนค่ะคุณก๊อฟก็คือตรงนี้เราจะใช้เป็นเนื้ออกไก่ค่ะเดี๋ยวให้ทาง
ครับ ให้ท่านผู้ชมเป็นเนื้ออกไก่นะครับเนื้ออกไก่
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นเนื้ออกไก่บางคนบอกว่าอยากได้ลีนเลยเป็นสันในก็ได้นะครับเป็นสันในก็ได้นะครับแต่ถ้าจะเปลี่ยนเป็นเนื้อปลาก็ทำได้เช่นกันนะครับผม
ค่ะ
นะครับมีเนื้อไก่นะครับต่อจากนั้นก็ นะครับ
ค่ะ ต่อจากเนื้อไก่นะคะแล้วก็เพิ่มโปรตีนอีกค่ะก็เป็นไข่ไก่
โอ้โหมีไข่อีกหนึ่งใบนะครับดังนั้นวันนี้เราได้ทั้งโปรตีนจากเนื้อไก่
<laughs> ค่ะ นี่ค่ะค่ะ
และไข่ ไข่ถือเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายนะครับดูดซึมได้
ค่ะ
100% ดังนั้นเนี่ย นะครับดังนั้นเนี่ยก็มี คุณประโยชน์หรือสรรพคุณนะครับกับร่างกายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับผม
ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะก็จะเป็นข้าวสวยของเรานะคะก็ใช้ปริมาณ 1ถ้วยค่ะ
ข้าวสวย ครับก็แนะนำให้เป็นข้าวหุงสุกแช่ตู้เย็นสักหนึ่งคืนเพื่อให้ข้าวรัดตัวนะครับ
ใช่ค่ะเซตตัวใช่ค่ะ
เวลาทำข้าวผัดก็จะโอ้โหเม็ดสวยอร่อยนะครับโอเค
ใช่ค่ะเรียงตัวสวยค่ะ
นะครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็นี่ค่ะเพิ่มสีสันให้น่ารับประทานค่ะด้วยต้นหอมซอยค่ะ
ครับ ต้นหอมซอยนะครับผม นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปรุงรสเล็กน้อยตัดกลิ่นนะครับ
แล้วก็จะเป็นเครื่องปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยเล็กน้อยด้วยซอสถั่วเหลืองค่ะ
ใช่นะครับซอสถั่วเหลืองนะครับ สูตรหนึ่งนะครับสูตรหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผม
นี่ค่ะแล้วก็ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายค่ะ
ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ครับผม โอเคนะครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้พริกทอดค่ะเอาไว้
พริกทอดสำหรับ
ตกแต่งค่ะหรือว่าเพิ่มรสชาติก็ได้ค่ะ
โรยด้านหน้าเพิ่มความเผ็ดร้อน
ใช่ค่ะ
นะครับเพิ่มความเผ็ดร้อนช่วยกระตุ้นระบบการเผาผลาญของร่างกาย
ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยดีกว่าค่ะ
เราลืมน้ำมันนะครับ
อ๋อใช่ลืมค่ะ
โอ้โหลืมนะครับครูเอิญลืมนิดนึงนะครับลืมน้ำมันนะก็มีน้ำมันพืชนะครับน้ำมันพืชนะครับก็นอกจากนะครับตัวเคอร์คิวมินอยด์ที่ผมบอกแล้วนะครับตัวขมิ้นสดก็มีพวกกลุ่มเบต้าแคโรทีนนะครับซึ่งเป็นสีของเขา
<laughs> อยู่ใกล้กัน นี่ค่ะวันนี้เราใช้น้ำมันพืชค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับโอเค วัตถุดิบครบ
ค่ะ
อุปกรณ์พร้อม
ครบค่ะ
เราเริ่มลงมือทำ
ได้เลยค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะ
วันนี้ตัวกระทะที่เราใช้ก็เป็นกระทะเทฟลอนนะครับ
ใช่ค่ะ
สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับตัวกระทะเทฟลอนต้องใช้กับอุปกรณ์ที่เป็นไม้นะครับหรือว่าเป็นตอนนี้มีเป็นพวกซิลิโคน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ไม่แนะนำให้ใช้พวก
สแตนเลสอะไรพวกนี้เพราะว่า
ตัวสเตนหรือตัวโลหะเพราะว่าเขาจะไปขูดหน้าผิวเคลือบของเขาโอเคครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะเราเปิดไฟนะคะแล้วก็ใช้ไฟประมาณปานกลางค่ะ
เปิดไฟนะครับ ครับผม
ก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ
ใส่น้ำมันนะครับใส่น้ำมัน นะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ตัว
เครื่องที่เราตำไว้ค่ะก็คือประกอบด้วยขมิ้นกระเทียมค่ะแล้วก็หอมแดงค่ะโอ้ร้อนเร็วมาก
นะครับ ขมิ้น กระเทียม เหตุผลที่โดยส่วนใหญ่เราจะเห็นได้ว่าการทำอาหารไทยเนี่ยถ้ามีพวกเครื่องเทศหรือสมุนไพรไทยเราจะไปผัดหรือ
ค่ะ
ทำการคั่วกับน้ำมันก่อนเพื่อให้มันเกิดอโรมานะครับเพื่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะน้ำมันหอมระเหยของ
น้ำมันหอมระเหยของตัวพวกนี้มันก็จะออกมาด้วยเพราะว่าอาหารไทยนะครับ
ค่ะ
ต้องมีรสชาตินะครับมีความหอมนะครับมีกลิ่นนะครับที่สำคัญนะครับ เราก็จะใช้เวลาคั่วนะครับ สักระดับหนึ่งเพื่อให้ตัวน้ำมันหอมระเหยเขาออกมานะครับแล้วสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือน้ำมันเขาจะไปช่วยเป็นตัว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำละลายด้วย
ใช่ค่ะ
ทำให้ตัวกลิ่นออกมาได้ดีขึ้นนะครับผม
เดี๋ยวผัดไปสักครู่นะคะ
เราเริ่มได้กลิ่น
ค่ะหอมนะคะ
นะครับเริ่มได้กลิ่นหอมนะครับหอม นะครับ นะครับถ้าใคร รับชมอยู่นะครับร่วมสนุกกับเราโดยการถ่ายภาพ
ค่ะ
นะครับถ่ายภาพมาให้เราชมกับเมนูต่างๆที่เราได้นำเสนอผ่านมานะครับ
ค่ะ เราจะมีของรางวัลใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราจะมีของรางวัล
อืม ของรางวัลใหญ่ด้วยค่ะ
นะครับ ใช่ครับเราจะมีของรางวัลให้กับท่านผู้ชมนะครับที่ร่วมส่งภาพเข้ามาร่วมสนุกกับเรานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือใครที่มีคำถาม
ก็คอมเมนต์ไว้ได้ค่ะ
ที่มีคำถามสามารถ ใช่ครับสามารถคอมเมนต์ขึ้นมาได้นะครับ
หรือส่ง inbox มาก็ได้ค่ะจะให้ทางแอดมินเราช่วยรวบรวมคำถามค่ะ
ถูก ครับผมนะครับแล้วก็จะมี
เรียบร้อยนะคะคือพอเขาเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะเราก็ใส่เนื้ออกไก่ของเราลงไปค่ะ
ครับผม อาจจะมีคำถามว่าถ้าเราใช้เป็นผงขมิ้นได้ไหมครับ
ผงขมิ้นก็ได้นะคะ
ใช้คือใช้ได้แต่เราอยากให้ได้คือถ้าเป็นผงขมิ้นมันอาจจะ
ค่ะ กลิ่นมันอาจจะใช่ค่ะในเรื่องของกลิ่นเขาจะไม่ได้หอมเท่าตัวขมิ้นสดค่ะครูก๊อฟ
กลิ่น ครับผมใช่นะครับเราก็จะแนะนำให้ใช้ตัวขมิ้นสดมากกว่า นะครับ นะครับเราก็ใส่เนื้ออกไก่หลังจากที่เราคั่วไปสักพักนึงมันเริ่มหอมนะครับเริ่มหอมเริ่มมีกลิ่นที่แบบโอ้โหน่ารับประทานกระตุ้นความอยากอาหาร
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ และ
กลิ่นอโรมาบางอย่างนะครับจะมีผลต่อการกระตุ้นความอยากอาหารของมนุษย์ได้
ใช่ค่ะให้ช่วยในการเจริญอาหาร
ถูกต้องนะครับที่เราบอกว่ามันทำให้เราเจริญอาหารดีขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
กลิ่น
ค่ะ
นะครับ
ถ้าแห้งไปก็คือเราสามารถเติมน้ำต้มสุกลงไปนิดนึงได้ค่ะเพิ่มให้เขามีความชุ่มฉ่ำนิดนึงค่ะไม่ทำให้เขาแห้งผิดนะคะ
ครับผม นะครับ นะครับไม่นั้นมันจะ